เรื่อง ผีสาวในร้านมือถือ นี้เป็นเรื่องเล่าจากเก่ง อดีตพนักงานร้านขายมือถือแบรนด์ดังในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่ามันคือเหตุการณ์ที่ทำให้เขากลายเป็นคนกลัวมือถือไปพักใหญ่ จุดเริ่มต้น เย็นวันศุกร์ที่ฝนตกหนัก มีผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดสีซีดๆเดินเข้ามาในร้าน เธอมาขอเทรดเครื่องเก่าเพื่อเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด เครื่องที่เธอเอามาคือสมาร์ทโฟนรุ่นท็อปที่มีรอยร้าวบนหน้าจอเหมือนใยแมงมุม และที่สำคัญคือมันมีกลิ่นเหม็นอับ เหมือนแช่อยู่ในน้ำคลำ เก่งรับเครื่องมาตรวจเช็คตามหน้าที่ เขาถามเธอว่า เครื่องไปโดนอะไรมาครับ เธอไม่ตอบ เพียงแค่จ้องหน้าเขาด้วยตาที่เบิกโพลงแล้วพูดเบาๆว่า มันยังใช้อยู่ เขาไม่อยากให้ขาย เก่งไม่ได้เอะใจ คิดว่าลูกค้าคงแค่เสียดายของ เขาทำรายการเสร็จ ผู้หญิงคนนั้นก็รับเครื่องใหม่แล้วเดินออกจากร้านไป ทิ้งเครื่องเก่าเครื่องนั้นไว้ที่เคาน์เตอร์ ความผิดปกติในช่วงดึก คืนนั้นเก่งต้องอยู่ปิดร้านคนเดียวเพื่อเช็คสต็อกสินค้า ขณะที่เขากำลังนั่งคีย์ข้อมูลอยู่เงียบๆ เสียงริงโทนมาตรฐานของมือถือเครื่องที่รับซื้อมาก็ดังขึ้น ตืด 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 เขามองไปที่ตู้เก็บของหลังเคาน์เตอร์ หน้าจอมือถือเครื่องนั้นสว่างวาบขึ้นมาท่ามกลางความมืด บนหน้าจอโชว์เบอร์ที่ไม่มีชื่อ แต่ที่น่าขนลุกคือ เข็มนาฬิกาในร้านหยุดเดินที่เวลา 3 ทุ่ม 14 นาที ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่ผู้หญิงคนนั้นเดินเข้ามา เก่งเดินไปหยิบเครื่องขึ้นมาเพื่อจะปิดสวิตช์ แต่พอมือสัมผัสโดนตัวเครื่อง เขาก็รู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่แล่นเข้าสู่กระดูก และมีน้ำใสๆซึมออกมาจากรอยร้าวบนหน้าจอ น้ำนั้นมีกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง ข้อความจากคนตาย จู่ๆ มือถือเครื่องนั้นก็ปลดล็อกเอง หน้าจอเปิดเข้าไปที่แอปพลิเคชันอัลบั้มรูป ภาพที่ปรากฏขึ้นทำเอาเก่งถึงกับเข่าทรุด มันคือรูปถ่ายเซลฟี่ของผู้หญิงเมื่อเย็น แต่เธอนอนอยู่ในโลงศพ และในรูปนั้น เธอถือมือถือเครื่องนี้ไว้ในอก รูปถัดไปคือรูปในงานศพที่เห็นพวงหรีดชัดเจน ระบุชื่อผู้หญิงคนนั้น และวันที่เสียชีวิตคือเมื่อ3 วันที่แล้ว ทันใดนั้นมีข้อความแจ้งเตือนเด้งขึ้นมาบนหน้าจอ เอาของกูคืนมา เสียงกระซิบข้างหูเก่งดังชัดว่า ขี้ขโมย ลมเย็นๆเป่ารดต้นคอเขา ทั้งๆที่ในร้านปิดแอร์หมดแล้ว เก่งโยนมือถือเครื่องนั้นทิ้งด้วยความตกใจ แต่มันก็ไม่ตกลงพื้น มันกลับลอยนิ่งอยู่กลางอากาศ หน้าจอกล้องหน้าเปิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ในโหมดตรวจจับใบหน้า บนหน้าจอแสดงใบหน้าของเก่งที่กำลังซีดเผือด แต่ที่สยองกว่านั้นคือ มีกรอบสี่เหลี่ยมตรวจจับใบหน้าอีกสองอัน ปรากฏขึ้นข้างหลังไหล่ของเขา ทั้งที่ข้างหลังเขามีเพียงกำแพงว่างเปล่า ในจอเห็นเป็นร่างเน่าเฟะสองร่างกำลังชะโงหน้ามามองเขาจากด้านหลัง หนึ่งในนั้นคือผู้หญิงเมื่อเย็นที่หน้าตาบิดเบียว และมีดินโคลนเต็มปาก เก่งวิ่งหนีออกจากร้านโดยไม่คิดชีวิต รุ่งเช้าเขาลาออกทันที และเขามารู้ความจริงภายหลังว่า ผู้หญิงคนนั้นและแฟนหนุ่ม ประสบอุบัติเหตุรถตกคลองเสียชีวิตทั้งคู่ ญาติได้นำมือถือที่กู้ขึ้นมาได้ ไปขายเพื่อเอาเงินมาทำศพ แต่ดูเหมือนว่าเจ้าของก็ยังไม่ยอมให้ใครเอาไป ทุกวันนี้ถ้าคุณซื้อมือถือมือสองมา แล้วเครื่องมีอาการสั่นเองตอนกลางคืน หรือมีรูปแปลกๆโผล่มาในแกลเลอรี่ ลองเช็คดูดีๆนะครับ ว่าเจ้าของคนเก่าเขาอนุญาตให้คุณใช้หรือเปล่า